ไม่เรียกแรกก็แบบ
รอแต่อังเลยเนี่ย
ไม่ได้รอแต่อ่าง
รอจับรอบายไต่เวทีได้นี่ไต่เวที มันเป็นเรื่องเวทีเด้
กินน้ำหอมก็ดี
แสดงว่าตะกี้กุยมันบอก
อย่าทำผมหอมวะ
ตะกี้คือเด็กหน่อย
โอ้ย
คือเด็กหน่อยซุปเป็นสร้างไหมพี่น้อง
ตอนมาใหม่ๆมันบ่
เนี่ย
ก็อยู่ดีจะดมมากินเขาบ่มไป
เอาตอนเรียนน้ำกันน้ำกับอุยอุยแล้ว
ใครอยู่ประมาณสูง
กินเด็กหน่อยว่าท่านเป็นสาวน่ะนะ
ใครอยู่ประมาณสูง
ตอนนี้กินดีแล้วกินเริ่มดี
ฟ้าสัมผัสได้ฮอดกินบัดนี้เอาพี่น้อง
ดีไม่ดีได้ดมพันยาคนละ
โอ้ยเนาะ ไอายเพิ่นกินแต่บ่ฮู้แล้วสิไปเยี่ยมใจกันทั้งทานนี่มันบ่ไหวเด้
เนี่ย
ฉันบ่คักจะมาเจออันจะมาเจอเจ็บไปแล้ว
ไปสร้างซื้อ
โอ้ชื่อโดนมาแม่ปวดแขน
ไปสร้างซื้อมดส้นของมันวงนี่
แย่งสิ้นแหมแย่งสิ้นแหมมึงดู
นั่นมาแล้วมาแล้วนางงามหมายเลขพี่น้องถามหาบักหลายเลย
เครื่องอร่อย
สองเครื่อง
เพิ่นเรียกร้องมาว่าให้เรียนภาคสองตอนจบ
แม่อ้อน
ให้แย่งมงกุฎอีก
เออตอนนี้ยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์นะคะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
กัน
ไปครับ
อีกสองเครื่องกระทายนะคะ
เอาว่าสิเรียนมันจังใดกัน
เอาเยี่ยม
ญาติ
เขาบางกล้องเขา
ญาติเสียเปรียบไหม
ก็เลยถือน
นี่แม่นี่แม่อันนั้นหน่อยนี่แม่ไปแต่สร้างกันนี่แม่
อย่างแผล
จะมาเมืองอย่างมาเมืองคนหอกกัน
ป้าของพี่อ้อนมาดีแท้พี่อ้อนของเจ้าคือดีฉะนั้น
ำโอ้แม่ตั้งกล้องมาแบบ
ภาษีย่างเตะอยู่
ถ้าเป็นคอยแพ้คอยขั้นกับพี่น้องคะคอยจะได้ตังค์ไปแล้วก็ไปกินข้าวต้อมาที่นี่
อันนั้นแฟนเพจใช่ไหมอัชราใช่ไหมนั่นอ้อนอัชราแฟนเพจนะคะบุ้ยพี่น้องเบิ้งบรรยากาศนี่แหละตุกข่อยสิอบอุ่นมวนซืนกันซ้ำใดเบิ้งเอา ผู้ใดมาถือโทรศัพท์ผู้นั้นเสียเปรียบ
ไม่ดีค่ะแม่เบิ่งดู
ท่านเบิ่งขึ้นหลาย
เอาไปรถเจนันน่ะ
ลดลงลดลง
เขาเบิ่งนกกับยูกีเบิ่งผมไล่คนเดียวเขาจะเบิ่งว่า30
เอามานั่งคู่กันไหมเนี่ย
สองเครื่องแม่เครื่องนั้น
เอาไปไว้แท้
อันไหนจาน
มาใหม่มาใหม่แพ้
เอียงจาน
เบิ่งผีค่ะเขาเบิ่งนั่งผีแน่
เพิ่นว่าหัวหน้าลูกหนีเร็ว
สองเครื่องจังไหนจะเขา
เพิ่นมาทั้งเนตไทย
ออกมาพี่ค่ะออกมาพี่ออกมาพี่
ไทยอีหลาก็ได้
น่ารักเนี่ยครับหัวหน้ากัน
ไปพาหำไปพาหำมา
เริ่ม
มื้อนี้ได้อีหยังมาฝากแม่แม่ๆได้น้ำมาฝากแม่แม่แม่อ่อนแม่โบ
แต่ก็ยังหนาจังสัน
แม่
เราก็ตัวมูมาพักผ่อนมาเพียงพอเดี๋ยวกูได้แพ้เรา
เดี๋ยว
รอ
นั่นเห็นไหมผู้ใดก็สร้าง
เดี๋ยวหัวหน้าผมไปเอื้อนไม่หอกเขานัดบ่ายโมงไม่ใช่เหรอ
มาเด้นั่น
บ่าย 2แล้วสั่นว่า
อย่ามาที่พิเศแลนด์
นั่นเห็นบ่
กระตื้นกูกระรับไปหน่อยนึงแล้วไม่อยากเห็นอย่างนี้
บ้านจะฟ้องเรียกปลดปล่อยมาสั่นว่า แกแม่นมาตั้งดู อีหลีจะมันพูดเอา
เอาเลย เอาเต็มที่
เอาบัดเจตุนขึ้นไปรีอยู่จังซั่นบัดนี้เจตุนน่ะกินข้าวไป
กินแล้วแม่
เอาเจ็ด
บ่มีเมนูบักสมบักแซวอิหยังมากินสู้กันกินที่ช่วงนี้
น้ำจิ้มบักม่วงมากิน เขากำลังอันเฮ็ด
นั่น
ตำบักม่วง
น้ำจิ้มบักม่วงสั่งซื้อบักม่วงมา2 โล
โอ้
อยากน้ำนี้แม่ตุนแม่ตุน
เขากำลังเฮ็ดอยู่ เดี๋ยวถามเขาก็เขาเรียกไป
โอ้ยหนอ
ว่าแล้วเราต้องมีน้ำมาสู่หมู่กินนี่คือเจตุนกับพี่น้อง
เจตุนนี่สิมีแต่แนวส่งแนวเซลตำบัก
แม่
มันอยากนอนกับแม่มันบ่กินแล้วสมมันอยู่บ่ได้มันอยาก
ตั้งแต่จำความได้ตั้งแต่ไม่ซ้อมน้ำกันไหนสิก้อยข้าวปุ้น
แม่น
ไหนสิอันสมตำกุ้งสดเป็นถาดใหญ่ๆแล้วก็เฮ็ดสู่หมู่กินมาแล้วจ้าตำบักต้องช่วงหน้าบักต้องกับตำบักต้อง
แม่แม่แม่
โหลลูก
ว่างปะนี่ จะเล่นไทยเล่นมันหลด
ว่าไปเนาะ
เดี๋ยวน้ำจิ้มมาน้ำเด้อ
บ้าค่ะ
เฮ็ดอีหยังมาแบบบ่คือหมู่ว่าเราบ่คือหมู่แม่นบ่
เอามาแรงเล่นไทยเล่นมันเลยเด้อเพื่อนเป็น
ถ้าสัตว์เป็นรถจะน่าด้วยค่ะ
ที่ล่ะช่วงนี้มีอันเพลงใหม่มีหยังรายการถ่ายหยังใหม่ๆบ่ลูก
อ๋อรายการนี้
เรื่องตัวรองทำนองกันทำนองกัน
รายการตี 10นะคะแม่สิไปท้ายวันที่ 3ค่ะบ่รู้ว่าเพิ่นสิออกมือใดค่ะ
อ๋อ
กำลังออกที่ล่าในการ
โอ้ยหนอให้แบ่ง
รอบนี้พี่ออสไม่มาครับพี่ออสลา
ขอแสดงความดีใจกับน้องยูกิด้วยนะคะอีหล่าได้ละอิหยังก่อเขาเอิ้นอิหยังก่อแม่เอิ้นบ่ถือ
ดาวรุ่งหญิงฟีเวอร์ค่ะ
ค่ะ
กับซูเปอร์ฟีเวอร์สองรางวัลค่ะ
ฟีเวอร์ แบบรางวัลบ่ รับรางวัลมาไหนนะ
วันที่ 7ค่ะ
วันที่ 7
อันนี้ก็ยูทูบเบอร์น้องแบงค์นนทชัยนะครับ
ยูกิรับนี่เท่าไหร่เดือนหน้าใช่ไหม
เดือนหน้าค่ะเดือนกุมภาที่ 7
แบงค์ถ่าย YouTube บ่แบงค์น้องแบงค์ลงเอาตีนึกแม่นึกว่าหลาลง YouTube
เพื่อหายใจแห้งหายใจ
YouTube น้องแบงค์ก็มีนะคะ
YouTube แบงค์ต้องเป็นคอนเทนต์ครับ เออมันคิดคอนเทนต์บอกอยู่
เอาหนูเพิ่งเห็นผู้ใดมาตัดเล็บอยู่นี่
330 340อันนี้
สวัสดีจ้า
อันนี้สวัสดีครับไม่ได้
แม่แด่จังไดแม่ไฟ
โอ้แม่ไฟโอ้ทำที่ตายแล้วมันขึ้นไม่เด็กเลยผมเบิดขึ้นเนาะ
วันนี้แม่แด้ติดงานถ่าย MV แต่มาแสดงหมอแรงแล้วมาอยู่
มาอยู่โอ้เราไปเอ็มวีบ่ วิ่งเย็ดเกียนน้อง
แม่
คนสวยเอาอยู่
ดังๆบ่ได้ยิน
แม่ตัวลูกเอิ้นซีเทียหาเทียแล้ว
ยังไงน้องน้องเอาน้ำ
ประมาณหาแม่
น้องก็ เมื่อนี่แจกน้ำเป็นเด็กเดินน้ำเลย
เด็กเสิร์ฟค่ะ
ขันเฮาเว้าพื้นมาสั่นงวกบับโลดเด้ กูสั่ง
โอ้เจ้านี่นะถ่ายเพื่อยังนี่
เพื่อหยัง
ถ่ายเพื่อเป็นหลักฐานที่ว่าหูหนวก
แม่น
ศูนย์เนี่ย ขอบคุณ ขอบคุณ แม่พลอยแน่ๆ
ย้อนเวลากลับไป นะคะ ตั้งแต่ปี 37 38 39 40ฮอดปี 43 เล่ากับผู้หนึ่งเด้อค่ะพี่น้องจะว่าช่วงนั้นมันบ่มีโซเชียลนะคะ เราสิออกทีวีช่องเก่าเราสิออกหนังสือราชาเสียงทองไปจังซั่นเนาะ
โลกดนตรี
เออ
เจสีคอนเสิร์ต
เวทีไทย
เวทีไทย
ชุมทางเสียงทอง บุปผาสวรรค์แฟนคลับ
ที่พูดมาเนี่ยคือ เขายุบกิจการกันหมดแล้ว
ค่ะ
ตามเวลา
ก็จังว่าใหญ่ไปเห็นเวทีไทยใหญ่ก็คือหอดหมูอยู่ พระประแดงน่ะ
มาครบไปฉากที่หนึ่ง แบบมาไปแบบมา
ไปผ่านแล้ว
แบบแคบมาไปแบบแคบ
เย่บ่พลาดเย่เธอได้ทั้งนั้นนะ ดีใจบักคักมื้อนี้ หัวหน้ามานั่งถ่ายให้เออหัวหน้ามาทาง วันนี้หัวหน้าใจดีมานั่งให้ถ่ายคลิปเลย
มันมีคนเอาตัวด้วยเขาไปในห้อง ตัวได้นอนหลับกัน มองเธอ
ไม่จะไปอ่ะ
มาทางนี้หน่อยนิดนึงนะคะ
บางแบงแกงน้องอีกแล้วมึงไปสู้ เห็นฮอตเมนคิวเขาไปแล้ว
ท่านอภิมหาเนี่ยตั้งแต่เพิ่นมีแอดมินมาเนี่ยเพิ่นบ่ค่อยเฮ็ดเอาเองค่ะ เพิ่นมีแอดมินส่วนตัวเฮ็ดช่องลงคลิปลงหยังให้อิจฉาที่สุดเลยค่ะเฮ็ดจังได๋แม่ไฟยังสิมีคือเรา แอดมินเราเก่งพร้อมเด้ลงคลิปให้ นะคะ
โพดให้พร้อมคนเดียว ตอบ มิ่น
แต่งภาพแต่งหยังให้พร้อม
ตอบมิ่นตอบ แชท อยากมีสิทธิ์ห่วงเมื่อเห็นเธอควงคนอื่นเจ็บซ้ำกำคืนต้องนอนสะอื้นเดียวได้ แต่ซ้อมง่ายปะกะ
คนรูป
มากไหนก็ลูกพี่
คนรูปรอมานั่งอยู่นี่จังเหรอ
กลับมา นั่งนำครูบาอาจารย์เพิ่นนี่แหละครับ แต่ว่าบางเรื่องหันไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านแม่พูน
แม่คือเป็นห่วงบาแต่ขันดาบาดมานั่งนำครูบาอาจารย์ผู้นี้
เป็นหยังครับ
ที่แตกนี่เดี๋ยวนี้
คนที่เขามาไกลชิดเล่าหรือว่ามาอยากได้ความรู้ความหยังจากเล่าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะมาเป็นแนวอื่นไปจังซี่แม่ เราสิมักแต่อ่างมักต่อยมักซูนมักยื่นข้อเสนอนู่นนี่
ถือไปแล้วครับมัน
ไปเฮ็ดหยังเขาจากเทียไปหรอว่าท่านเฮ็ดหยังเขาจากเทีย
นั่นน้องเขาก็ว่าถือไปแล้วเทื่อนึง
ถือหยังถือหยังถามเขาด้วยถือหยัง
ถือเบิดครับถือล้วนล่ามยังถือเบิด
ภาษาหอมหน่อยๆนึง
นี่แหละแม่เป็นห่วงเอาสิซะน้องบาทมาเอาความรู้จากแม่ซะแม่บ่ค่อยได้แบ่งปันให้ผู้ใดปานใด
ได้ครับผมก็เอาความรู้ทุกคนในวง ครับ มาแชร์ความรู้ประสบการณ์กันครับ
แม่มัดสามัดหยังบ่งวดนี่พี่ปอนมา
ตอนนี้ครับ ถ้าซ้อมมาจากฉากแรก
แม่มัดสาพี่ปอนมาทางไหนเนาะ
มาบักหลาคือเป็นตาฮักแต่รูปถ้าเป็นเด็กน้อยเป็นตาตีคือหยัง
แม่มัดสาเอ้ยทีมงานตลกว่าท่านใดเด้อมื้อนี้
ใหญ่มากไปเอาก่อนถูกแม่นบ่ครับ
ว่าเรื่องตลกตลกให้ฟังจากเรื่องเนี่ย
เรื่องไหน
เอาเรื่องนั้นก็ได้เฮ็ดให้คนหัว
โอ้ยเนาะ
ฉัน ดิฉัน
ว่าปานนั้นก็เมื่อยปานนั้นมันขึ้นนี่
มื้อแลงอัดสองฮู้ได้บ่
มีแต่คนหน้าใสๆใสอยู่ครับแต่แม่ไฟหน้ามองครับ
เอาแน่นั่น
โอ้แม่ไฟหน้าใสนะ
เอาขอบคุณค่ะได้ 10 นาทีแล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ
แบ่งนนทะไซอยู่กับย่านท้องเสีย